ขายวอลเปเปอร์ให้ปัง ต้องสร้างคาแรคเตอร์แบรนด์ให้คนจำได้ เคยสงสัยไหมวอลเปเปอร์สวยมาก แต่ขายไม่ออก เพราะแค่สวยไม่พอ คุณต้องมีตัวละครหลัก หรือคาแรคเตอร์ของแบรนด์ให้คนจำได้ ลองนึกถึงการ์ตูนที่เราชอบดู อย่างโดเรมอน ถ้าเปลี่ยนตัวเอกเป็นเดคิซุงิ คนจะยังอยากดูอยู่ไหม ก็อาจจะมีบ้าง แต่คนดูลดลงแน่นอน เพราะโดเรมอนคือตัวเอกที่ทุกคนจำได้ แบรนด์ก็เหมือนการ์ตูน วอลเปเปอร์ก็เหมือนเรื่องราว และสิ่งที่ทุกคนจดจำได้ก็คือตัวละครหลักที่มีเอกลักษณ์ อย่างแบรนด์เทพบัญชา เขาใช้หน้าลิงกวนๆเป็นคาแรคเตอร์หลักของร้าน ไม่ว่าจะทำเป็นพระพิฆเนศ พระศิวะ พระแม่กาลี ก็ยังเป็นหน้าลิงตัวเดิม แต่เปลี่ยนบทบาทตามธีม ลูกค้าเลื่อนผ่านก็รู้ทันที ผลงานนี้ของเทพบัญชาแน่นอน นี่แหละพลังของแบรนด์ เทคนิคสร้างแบรนด์วอลเปเปอร์บน Sathumart เทคนิคที่ 1 คิดคาแรคเตอร์หลัก สร้างตัวละครที่เป็นสไตล์คุณ หรือเป็นลายเส้นที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เทคนิคที่ 2 ใช้คาแรคเตอร์นั้นทุกคอลเลกชัน จะทำวอลเปเปอร์เสริมโชค การเรียน ความรัก ก็ใช้ตัวละครเดียวกัน แค่เปลี่ยนท่าหรือเปลี่ยนธีม เทคนิคที่ 3 ใส่ลายเซ็นแบรนด์ลงในภาพ อาจจะใส่แสงเฉพาะ หรือสัญลักษณ์เล็กๆ ที่ทำให้คนจำได้ว่าอันนี้ผลงานของคุณ จำไว้ว่าในตลาดที่มีคนขายเป็นพัน สิ่งเดียวที่ทำให้คุณไม่เหมือนใคร นั่นก็คือแบรนด์ของคุณเอง เริ่มต้นสร้างแบรนด์วอลเปเปอร์ของคุณบน Sathumart ได้เลยวันนี้ ถ้าอยากได้เทคนิคสร้างแบรนด์แบบนี้อีก กดติดตามไว้เลย เพราะคุณอาจเป็นเจ้าของแบรนด์วอลเปเปอร์ที่คนจำได้ทั่วประเทศ